สวัสดีค่ะ DKS Update วันนี้ก็มาพบกับมินาเช่นเคย วันนี้มินาก็มีข่าวสารและสินค้ามา update ฝากเพื่อนๆกันค่ะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ซิมโฉมใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม The Sims สี่ คือเกมจำลองชีวิตที่มีคนมากมายตั้งตารอมหาศาลให้คุณได้สนุกกับชีวิตได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สร้างและควบคุมซิมที่มีความฉลาดมากขึ้น สนุกกับการสร้างสรรค์ใหม่ๆ สร้างซิมด้วยเครื่องมือ Create a Sim อันทรงพลัง และออกแบบบ้านดีไซน์ด้วยโหมดสร้างแบบง่ายแบ่งตามห้องใช้ง่ายสุดๆ ในละแวกบ้านที่สดใสมีชีวิตชีวา ซึ่งจะทำให้คุณได้พบกับเรื่องราวอันสนุกสนานของซิม DKS เปิดให้พรีออเดอร์แล้วนะคะ สอง เซต เซต The Sims สี่ Collection Edition และเซต The Sims สี่ Premium Edition สั่งพรีออเดอร์ได้ที่ DKS นะคะ ดูรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยค่ะ Roccat Syva In Ear หูฟังระดับ top class คุณภาพเสียง extra พกพาสะดวกสามารถใช้งานได้ทั้งมือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก และ พี ซี ให้พลังเสียงที่ทรงพลังด้วย speaker คุณภาพขนาด สิบ มอมอ เบสที่นุ่มลึก และย่านเสียงที่คมชัดไม่บาดหู น้ำหนักเบาเพื่อการใช้งานที่ยาวนาน ไมโครโฟนในตัวเพื่อการสนทนาคุณภาพสูง สายชนิดแบนลดการพัน สีสันในแบบ Roccat เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์ hardcore เป็นอย่างยิ่ง DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Roccat Ryos MK Pro Black Cherry Switch เป็นปุ่มกด Mechanical ทนต่อแรงดันและมีอัตราการเร่งรับขณะแข่งขันได้แบบดีเยี่ยม เหมาะสำหรับคอเกมโดยเฉพาะ โดยเพิ่มฟังก์ชันไฟ แอล อี ดี และปรากฏทุกปุ่ม และมีความสามารถพิเศษคือการตั้งค่าไฟให้ปรับตามปุ่มใช้งาน เพื่อให้ไม่พลาดการต่อสู้ DKS มีจัดจำหน่ายคีย์บอร์ดภาษาไทยแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ทิ้งท้ายค่ะ เปิดสั่งจองล่วงหน้ากับ Item Code Point Blank ในงาน พี บี ซี ที สองพันสิบสี่ ลูกค้าสามารถสั่งจอง Item Code กว่า สิบสาม ไอเทมได้ที่เว็บไซต์ DKS เปิดให้จองถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าจะได้รับสินค้าประมาณวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมา update กันในวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดสินค้าอื่นสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ dks dot in dot th และแฟนเพจ Digitalkeystore ดอท คอม วันนี้มินาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย